Saraṇaṃ gacchāmi.
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅgho, saṅghaṃ namāmi. Mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena
saha gacchāmi.
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhā.
ทุกตนทุกคนก็ข้าเทอญ
ก็ปกป้องรักษา ยามพี่น้องไปมาก็ยกมือใส่หัว นี่นางผุสดีไลกระได วันนี้มาขอลูกเขย ขอลูกกลับบ้านกลับเมืองเวียงวังเด้บัดนี้ กรุงสีพีแห้งแล้งหลาย ตั้งแต่พระองค์ออกมาจากพุ้นละ ส่วนนางมัทรีก็นั่งต่ำๆ หาผลหมากรากไม้มา พระเวสสันดรก็สนุกกินสนุกพีอยู่ในกลางดงกลางป่า <laughs> ว่าบักม่วงแมงจีนากก็หลายว่าซั่น หมู่พระสหายรองก็จั่งไปไสมาว่าซั่น
จักรวาลกาวากาแจ้งทั่วทุกแห่ง
น้องว่า นางผุสดีไลกระได
สัตว์เจ้าทั้งหกจึงสรุปสุมนุมพร่ำพร้อมมวลอ่อนน้อม เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ยาถาในกาล วาตะวันจะโน อิสโรราชาราชากาเลทโนอุโภ ดังนี้ เป็นเขาละตั้งแต่พระลาเจ้า เจรจากนี้มา นี่เมื่อบ่ได้เสียมเป็นเจ้าเป็นลาทาลุงเนอ เสื่อนยัง เจ้าละเจียงจอม เจิญ ภาพสากลแรงลาแก้มไปฟ้า ซื่นพานีเมื่อคืนนา พุทธสรีละแม่แก้วเชิญเด้อองค์พระเวสเจ้า เชิญพานิพนผ่านสิมป่าที่ คอนใบ
เชิญเด้อพระองค์เอ้ยขึ้นไปเมืองไปบ้านพระราชอยู่ป่าอยู่ดงเถ
ให้มันเศร้าเก่ามอิ
น
งเชื่อ
เอ้ย
เชิญพานีคืนเมื่อปุ่นป้องวังยังเลี้ยงไพรฟ้า
กันหาสาลีกันเลยเนาะ ชาวเมืองชาวบ้านขึ้นฮอดหลาย
เชิญทั้งหลวงสุคนกายพร้อมกันว่าชัยโย ชัยโย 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 เอาล่ะ พอเขา
เชิญเด้อ องค์เวสสันดรก็ได้ พอได้ ผิดพลาด ผิดพลาดตัดสินใจผิดพลาดไปแล้ว จนว่าเกิดความบ่ดีบ่งามเกิดความแห้งแล้งในเมืองสีพี บัดนี้ก็พอ คิดได้แล้วก็จังมาขอโทษขออภัยลูกเต้าขอเชิญลูกเชิญเต้ากลับสู่เวียงสู่วังเด้อลูกเอ้ย
ชาวเมืองบ้านเขาชิงชังรังเกียจเกียจว่าสั้นตั้งแก้วเขาเลยฆ่าไล่หนี นี่จะนั่นแล้ว พวกเจ้าเมืองมาเอิ่นมาว่าน ก็คือสิบ่กลับเราเตาขึ้นไปดอกเด้อ แม่เราเข้าไปสร้างมาจ้างก็บ่กินดอก กันว่าเมือง
กลับตา ลูกเอ้ยพ่อกับแม่ยังถ่าอยู่ลูกเต้าได้น้อยนี่ก็ยังถ่าอยู่กันหากับชาลี เขายังรอคอยพ่ออยู่กลับตาลูกหลาเอ้ย
กลับได้บ่นี่นะ เจ้าเมืองบ้านก็ได้ รับบ่ทันได้ดอก สิเว้าเรื่องเก่าเรื่องหลังให้ฟังสะก่อน
กลับจ้า เหลือตุชาติลูกหลานน้ำแน่ น้อยๆนั่นนะ
บัดนี้ ซ้ำให้เขาบอก จะก้าวถึงองค์กษัตริย์ไทย สันดรพญาเวส ตอนเข้าเขตป่าไม้จะเข้าสู่ไพวัน สีกษัตริย์น้ำกันประเดินดงคงเถื่อนเพราะว่าจิตอยากเปลี่ยนโลกแปลงเพศเป็นชี พระองค์อุ้มชาลีกันมัดที่ปัดอุ้มนองฟังเสียงนกเข้าห้องปัดห้องน้ำตามเขาได้ยินเสียงกาเบา อยู่เทิงผู้ห้องหำขึ้นโคกสูงลงโคกต่ำมันอิดเมื่อยเต็มที่ได้ยินเสียงชะนีในไฟดอกห้องปวดเบิ่งชะนีดากสวดมันห้องหำหาผัว เท่าชาลีนึกกลัวก็เลยถามดอกพระพอนางกันหาน้อยนอก็ถามพ่อคือกันอะไรอยู่ไปวันบอกกันสิจานั้นอะไรพ่อจ๋าอยู่ตามป่าตามดงนี่ละองค์กษัตริย์เจ้าสันดอนก็เลยก้าวนั่นคือนกยางขาวกันบีกยาวบินไปนั่นนกใส่บินมานกกระทาบินหนี เสียงจะนี่มันแขนแอนกายดอกตึงเต็นมือนี่ตนตัวขาบอกกลับคืนดอกโคงเตาสิอยู่ไปเงาเงา บวชมาจนดอกหอดต่อ ดอกเออจอมมา สิบ่คืนนั่นละน้ำเสียนาเออ โอ้ ยเอ้ย นอน กันเสียรับอิหลีกะ พอ ปุโรหิตตำกะว่าเงาเงาให้ฟังเบิ่งดู กัน เอาแค่ก่อนเบิ่งดูเงาเงาเบิ่งดูกันว่าสิให้ไปเบียดกาป่า
เพื่อนของเจ้าให้เมียเรือเฝ้าฟัง ว่าเจ้ายังอยู่ข้างดงดาวให้เต้ามาอย่าได้มีแนวของขวนมาอย่าตาอยู่ ว่าเจ้าไปอยู่ผู้ใหญ่กว้างไปเป็นเพื่อนหมู่กะทิงอาศัยลิงอยู่ไปไม่อาศัยกาตัววินวอนเจ้าอย่าไปอาศัยกะเตและกะจรกะเตเต้นพวกหมูเห็นเจ้าอย่าไปเล่นเต้นน้ำสัตว์ป่ากาแล้วให้เจ้าขึ้นเมื่อสาบ่เยาขึ้นเมื่อบ้านป่าเชิญจังกันหาจังจังสาลีเจ้ากันหาหน่อยอ่อนเชิญพระเวทจำเจ้าเชิญขึ้นบ้าน อย่าสินาน เดือน เชิญพระได้ เชิญเชิญ
โอ้ยสมาเป็นตะลุตนศาสตร์เนาะเสียงอีดเหนียวเร็วลีเนาะ จังสี่ก็สิขึ้นโยนละขันดอกไม้มากัน บัดนี้ตกบทบันนครกันบันสิคำมา องค์พระเวสผู้ทรงธรรม รับเอากันดอกไม้ นอกจากคายลังสีเพศสละสิน ละกาสาดอกผืนแพงพ่อแม่แย้งนอตัดตอน พร้อมถึงบังวอนลานางมาที่ให้เฝ้าด่วนนะที่เอ้ยที่ ประชาชนดอกพี่น้องเห็นแล้วก็ซื่นชม ฟังเสียงแตกนอตูมต้มดอกสมเจตนาปอง ไผก็ห้องห้องใสได้เที่ยวไปดอกเลิงลามนะพากันร้อนแรมยัง ในพลังเดือระดาษ อึงกะนึงดอกมวนหาวได้สมดาวดอกซื่นใจ องค์พระเวสก็จึงได้ ลาทั้งพวงมาลัยหอยแขนย้อยเดือระดาษพฤษชาติมากไม่ให้ยืนมันเหมือนวัดสาง เยี่ยมศิลาดอกขึ้นนองประเชใช้ดอกแก้วคู่กันเดือมให้คอยอยู่ดอกเทียงมันดอกดกดัวดอกซื่นสม กระแตกระหอกจอนเหี่ยมสิได้ดอกห่างหาย เสียดายเด้อ โอ้ยศาลาน้อยขาดบ่มีวันเสียเต้าโค้งดอกคืนได้ดอกดังว่าง ลาพระวังสานามในวังสาบวกสิได้ลาเต้าโค้ง ได้ลาลำดอกวนไปพัดภาคไว้ดอกแก้วคู่สาลาทอง วันคืนก้อยดอกบ่ก้อยได้เห็นได้ สิขอลานอไปแล้วสาลาทองอันซอยซื่นคุณข้ามีดอกหมื่นตือพระวันคอยสิบ่ลืม ลาทั้งนกคุมปงเป็ดกากาใน นกกระสาคอยาวดอกงูอุ้มตุ้มเต้นนกกระเต็นกินกุ้งดอกลุงยางดอกกีกาปลาสาขาดีดน้ำสิวกุ้งดอกคอขาว ลาจนศพเจ้าโค้งปากกระทุงกันปากโลปาเทโพดอกคอกังเนื้อดอกเดือกดาว แม่นเต้ากานั่นละนางขอลาเด้อ ลาละเด้อ ฝูงหมู่มวลแมกไม้ทุกสิ่งทุกอย่างสิขอลาไป
มื้ออื่นมีฮอดหมอลำซิ่งพุ้นตั๊ว มาสิเอ้ย ไปฟังหมอลำนำปู่เด้อ อย่าลืม อย่าลืม
เอาล่ะเอ้ย
ต้อนรับบักอย่างใหญ่เลย
เอาทีเอ้ยที เพิ่นว่าเอาช้างมาขึ้นขี่ช้างเด้อล่ะ อย่าสวินเนาะ เด้อ ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี อยู่ดีมีแฮง
เอา หลังจากอัญเชิญผะเหวดแล้ว ผะเหวด พระคุณคนไทยก็มีการ